หน่วยการเรียนรู้ Units by t i c h f e r n Units ความเจ็บป่วยมีคำศัพท์อะไรบ้างไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ A fever, a toothache, a stomach ache, an earache, a backache, a sore throat. A cold. A leg hurt. A headache. Making questions. What's the matter with you? I have got a headache. What's the matter with you? I have got an earache. <coughs> สามารถถามได้2แบบ 1. What's the matter with you หรือ What's wrong with you ก็ได้ค่ะเด็กๆส่วนการตอบนั้นใช้ I have got แล้วตามด้วยความเจ็บป่วยได้เลยค่ะเจ็บป่วยไปทบทวนด้วยนะคะเด็กๆแล้วกลับมาเจอคุณครูเฟิร์นในคลิปใหม่ในช่องที่ชื่อเฟิร์คลาสลูมอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ